ขอเสียงคนไม่มีแฟนหน่อยแล้ว คำนำหน้าเป็นนายคำนำหน้าเป็นนายแต่เธอสวยใสเหมือนดอกหญ้าเขียนคิ้วเจียนตาเขียนคิ้วเจียนตาสง่าเหมือนนางงาม ชายหลายคนเฝ้าจับจองในสยามแต่พี่นี่คอยตามรักนวลน้องสาวสองของอาย เธอสวยดังเทพธิดา เธอสวยดังเทพธิดาเหมือนดวงจากฟ้าร้อยปีมีหนช่างสวยยากลสายฝนร่วงลงมากระทบลงดินให้มีที่ดินตามท้องนาแต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชาย เห็นกันมันแต่น้อยๆบางคืนความฝันก่อนสิงามป่านนี้แต่น้อยๆคือว่ายอดชายแต่ใหญ่มาคือว่ามีมีแต่ตะกี้มักอุลตร้าแมนพอใหญ่ขึ้นมาเจ้าเหล่นบาร์บี้เจ้าผู้งามจนงามอีหลีเจ้าผู้งามจนงามอีหลี มีมีของอาย พี่ยังคงรักรักเธอที่เป็นสาวสอง ยังอยากครอบครองว่าน้องมีคำหน้าเป็นนาย ยุคเมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลาย น้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม่ เฮ้เจ้าเจ้าขอเสียงคนขอนแก่นหน่อยแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เห็นกันเป็นแต่น้อยๆบ่คิดบ่ฝันกว่าสิงามป่านนี้ฉันน้อยๆซื้อว่าชาติชายพ่อใหญ่ขึ้นมาละซื้อว่ามีมีฉันตะกี้มักอุลตร้าแมนพ่อใหญ่ขึ้นมาเจ้าเล่นบาร์บี้จะงามงามอีหลีจะผู้งามจะงามอีหลีชาติชายของพี่คือมีมีของอาย พี่ยังคงรัก รักเธอที่เป็นสาวสอง ยังอยากครอบครองเพราะน้องมีคำหน้าเป็นนาย ยุคเมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลาย น้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้ เดียว พี่ยังคงรัก รักเธอที่เป็นสาวส สอง ยังอยากครอบครองเพราะเจ้ามีทั้งหน้าทั้งนาย ยุคเมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลาย น้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม่ น้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอาย อยากได้เจ้าเป็น เมีย ขอบคุณครับ ขอเสียงคนจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยครับ
ปาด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 
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งรอบหน่อยครับ
วันนี้คนหลายอีหลีครับ
เป็นไหนแน่ครับ
ฝากศิลปินหน้าใหม่นะครับพี่ดิวนะครับโตเกียวมิวสิคครับ
ครับ เอาขายของอยู่เยี่ยมพอสมัยก็มาหาหลอกหาล่ำจีเดี๋ยวนี้ หรือว่าจังได
ช่วงนี้ขายของกับบ่ค่อยดีปันไดครับเพราะว่าไตรมาสแรกกันเลยมาหลอกมาล้ำครับพี่น้องนะครับสร้างความสุขให้กับพี่ๆน้องๆชาวขอนแก่นครับ
โอ้แต่ว่า วันนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับการจับไมค์ขึ้นโชว์ครั้งแรกของพี่ดิวธีรภัทร
ก็มีความรู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะว่าพ่อพี่น้องหลายหลายเนาะพี่น้องนะครับ
ครับ เออเอาลูกไปหาพี่น้องแน่นะไปจับมือพี่น้องแน่
รู้สึกแบบ ครับ สวัสดี
ป้าตัวจริงรอบ่แม่ ทั้งรอทั้งสูง ทั้งใหญ่ทั้งเงา
ครับขอบคุณครับ
อันเพิ่นเอามาไล่มาให้ตัว เจ้าจะเฝ้าขึ้นมา
เอาลองเพลงเดียวได้มาไล่หรอบอก
ห้วยก็ได้แล้วเนาะ
เราอยู่ค่าย
แต่แต่เยี่ยมตามลองเขาป้ากระโดดยังมาไล่อยู่ก็บอกซิจังกันนะ รอแต่เจ้าลองดีประเด็นก็โคตรจะได้อีดอกว่า
ครับครับแม่ขอบคุณครับพี่เฟิร์นอุ้ยน้องดิวมีมาอะไรเหรอครับ พี่เฟิร์นกังนำครับขอบคุณครับ
ว้า ว
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เฟิร์นครับ
แม่แม่ปืนของมาลัยเองจากกำนันคลินิกหนึ่งหมื่นบาท
โอ้พี่เฟิร์นขอบคุณครับ
แม่เฟิร์นมาเอง
ขอบคุณครับ
ไอ้มุกไข่น้ำแน่นักดนตรีเพิ่นมา
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าเป็นการขึ้นเวทีครั้งแรกของดิวนะครับแล้วก็ ดิวก็ไม่เคยแบบร้องเพลงให้ประชาชนได้ฟังขนาดนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าเสียงดีไม่ดียังไงนะครับเดี๋ยวดิวขอไปพัฒนานะครับเพราะว่าดิวมาที่นี่ก็ดิวซ้อมแค่สามวันครับ
ประชาชน อ่า
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่เฟิร์นกำนังด้วยนะครับ ครับ
เออรับปิดรัวๆ
ขอบคุณครับ แค่มาจับมือก็ดีใจแล้วครับ
เออ
ขอบคุณครับ
เอาจังสี่สิมาดับกันยังไงสี่บ่ได้เด้ต้องเบิ้งแอลเด้แดนเซอร์พาพี่ดิวจัดเร็ว
ขอบคุณครับ
one two three four five six seven eight nine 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 มาไล่บังเอาเงินออกมาไล่บังเร็ว ว้าวเอามาเอวดีแท้
เต้นดีจนมาไล่ขาดไหมครับ
เอาจังซี่
เก็บเงินเข้าบัญชีก่อนครับ ขอบคุณพี่เฟิร์นกังนำด้วยนะครับ
เอาจังซี่
เอาไหม
เขายังเขายังขาดอยู่เด้
เอาไหมฉุดมันมันวัฒนได้แบบ ลงโตไหมว่างหนึ่ง
อีกรอบนึงเตะ
อีกรอบหนึ่งครับ
อาจารย์ขอแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ฝรั่ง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  พร้อมแล้ว เขาคนนี้พ่อค้าเน็ตไอดอล ขายเสื้อผ้าออนไลน์
แดนเซอร์ก็ต้องด้วยนะ
สู่นักร้อง หนุ่มโตเกียว
ได้ครับ
เออ และเขาคนนี้ซิกแพคจำนวนเก้าแพ็ค บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา สวัสดีครับ
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
เอามาหลายเถอะย่างไปออกมาขึ้นมาหลายป่านนี้ โอ้ บ่ข้ามบ่คุ้นนี่ หน้ามาไปใช้เบอร์ว่าตอนข่อยร้องมาขึ้นดังนิ่งใช่ไหม ได้ซ่องหนังเสือเตะเว้ยเว้ยยิกดากได้นี่เอายังสี่เขายังเหลือศิลปินเน็ตไอดอลอีกหนึ่งคน
วันนี้มีศิลปินน้องสาวที่รัก
ใช่เดี๋ยวเราไปปล่อยไปปล่อยงูออกมาก่อน
ได้ครับ
เขาหลีไปปล่อยงูก่อนขอเสียงปรบมือต้อนรับเนอะ
ขอเสียงคนมีผัวมาเที่ยวหน่อยเย้ ยายแหลมพี่น้องสาวสาวที่ข้างหน้าคนสนใจ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้ตาพอดี พอถึงว่าตรงก็แกก็อกเลียงกายจะนอนแถวเลียงลายไม้ไปดูของดี พอลงน้ำว่าพัดมายามราตรีแต่ยังโซพีก็มาที่ทัศนา ชีวิตยายแหลมนั้นนะ ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงน้อมนำตั้งแก่เราความหลังยังจำแกสู้ทนทำแก ย้ำมาหลายปี ทุกคืนก็ต้องได้ยินเพลงอะไร จำเป็น อยากได้ ได้ทุกว่าทีกันเธอเกตสลา โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ ละนา บัดนี้อย่านับแกเรา ผมยาวสีขาวเก้าใจ หมดเรี่ยวแรงโบลังไม่โลกคอยนะพันเอาไว้เอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ แต่โตกันหาดู จะดูกับไปพยาพันโพ ขอเสียงหน่อย บัดนี้อย่าลืมแกแล้ว ผมยาวสีขาวเก้าใจ หมดเดียวแรงโบลังไม่โลกคอยนะพาเราเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่ยังโตยังหาโชว์กันไม่ได้เลยมาตั้งแต่ยังเจ้าเมื่อจากจากจากจะเข้ากับไปพัทยาพันโท หมดแรงหรือยังหมดแรงหรือยัง สวัสดีค่ะ ไปกันต่อ เออสาวจะเอิญไอเด้อยำเธอมีคือทอดไอแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแดง เอิญไอแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์กับเขา เอิญเสียไอเบาๆขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยนะคะเธอมี มันหลังพอวางใจน้องมันแค่ฟังบัดนี้แค่เขาแก่ตั้งแต่เลยแดง เงินไอ้บ่ทานหน้าตาบ่ผ่านมันหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือจังเจ้าเบ้าผู้เข้ามาแต่ ดูแลที่ดาก็สิดูจากของการแสดงที่ต้องเศร้าจนซ้อแจ้งเกิดของเงินแสดงใจ แต่ที่มีแค่แต่ที่มียาลืมไอ้ไปแกกินสวะสารเอิญไอ้แน่เด้อยังเธอมีที่ทอดไอ้แน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา แฟนเก่าที่เคยจริงเศร้าจริงแดง เอิญไอ้แน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์กับเขา เอิญเสียไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมี ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแดงเอิญอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์กับเขา เอิญเสียอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมี เจ้าบ่าวเกิดมาหน้าตาก็รอมันหลังพอวางใจน้องมันแค่ฟังหลังเกินเขาเกิดมันกะเลยแดงเฮ้ยเฮ้ยเกินไอ้บอดหน้าตาบอฟังมันหลังบอบอกมียังเฮรักใจคือจังเจ้าบ่าวผู้เข้ามาแต่ง ดูแลที่ดาก็สิดูจากของการแสดงที่เจ้าเศร้าจนซ้อใจคือน้ำสักเลยแดงเฮ้ยเฮ้ยเพื่อที่มีแห่งเจ้าที่มียาลืมไอ้ไปเป็นแต่ว่าสาระเอิญไอ้แน่เด้อเธอมีแห่ที่ทอดไอ้แน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดเมียเก่าที่เคยเจ้าเศร้าเจ้าแดง เอิญไอ้แน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิญเสียไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เอิญเสียไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง โอ้โห ช่วงช่วงเลยค่ ตอนนี้ไม่รู้ว่า
อ่า
ตอนนี้ไม่รู้ว่าเมาเบียร์หรือเมาเอวผู้บ่าวหมอลำเดาคักเดาเนี่ยสู
ไว้ เมาอย่างละเพียน
เมาเอวผู้บ่าวหมอลำนี่แหละคือบ่า
เอาบอกน้ำพีน้ำหนองกันสนะ
สวัสดีค่ะ จ้า โอ้ผู้บ่าวผู้สาวเอิญไหมค่ะ เออส่งมิเออ ขอเสียง เอฟ ซี นะนุ่นหน่อยค่ะ ชื่นใจมากค่ะ ป้าเพื่อนวันนี้ก็มาร่วมยินดีกับเพื่อนนะคะน้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
ครับผม
ลงเสาเอกเสาโทมาเตีย
แม่นยกเสาบ่ลงดอกมันลึก มึงเห็นกูลงไปยังกูก็อยู่ลึกกูลงกูลงไปดิ
มันสิยกยังไงเดี๋ยวนี้สิยกท่าไหนลองมันก็เลย
นั่นแหละมึงจะว่าลงได้เห็นบ่น่ะเขาสิตกหลุมได้พูดผ่อนผุนเอาเห็นบ่น่ะประชาประชากรเขาจะลงหลุมเด้อหลุมมันเลิกเด้อน่ะนะ
เออ ระวังหลุมด้วยนะคะหลุมมันเลิกนะคะ
อ่า
ตกรอบนี้ได้ฝังเลยได้นี่ค่ะ
น้องหยังก็อีหยังก็ให้น้องกับมาบ่
คำแนมมาไหมคำแนม
น้องสาว
น้องสาวมาบอ
เออ มึงเอาน้องมึงมาบ่
ภูมิแพ้ขึ้นตา เป็นภูมิแพ้เพราะได้มา
เอาอีกผู้หนึ่งบอกมาติ
อีกผู้หนึ่งมาอยู่ค่ะอยู่ใส่น้อง
ใช่ล่ะ
น้องเนย มานี่นะอีหลานมาให้แม่แม่เพื่อนได้เบื้องหน้าเบื้องตาเนี่ยดู
อันนี้น้องอะไรนะครับ
น้อง น้องคำเนยค่ะ
น้องคำเนยนะครับ
ขอเสียงให้น้องคำเนยหน่อยค่ะ
ขอเสียงให้น้องคำเนยนะครับ
อันนี้ก็มาร่วมยินดีกับไอ้ดิว
น้องน้องน้องอีหล่าว่าเป็นบอ
ก็บอกเป็นตัวเป็นคนก็สิ
ว่าเป็นบ้องอีหลา
บอกอะไรบอ
บอกเป็นตัวไอ้ก็ได้เจ้า
เอสมาซาเกลสมกเลสเล
บอกเป็นอยู่
เออ
มึงไม่นอกกูวะนี่มึงก็บอกภาษาอะไรกับกู
เอาทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นแน่อีหล่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องขอนแก่นทุกผู้ทุกคนด้วยจ้าเด้อ
อ่า อันนี้ก็เด็กน้อยเมี่ยงอุดรนี่พี่น้อง
แมนค่ะ
เขามาแต่อุดรเตี๋ย
อยู่อุดรแต่ยังไม่ขอนแก่น
เอาเขาขึ้นมากวางกันอยู่ขอนแก่นครับฉบับนี้
จักแล้วเขาว่าเขาว่าเมืองขอนแก่นแรงอยากจูงแขนเพื่อนรู้ตอนนี้บ่มีคนบ่มีหนาแรงได้มีผู้งามๆในขอนแก่นมาดูสิ
เออ เพลงเร็วไปแล้ว มื่อนี่ผัวมึงว่าตีผัวมึงอยู่ใส่
โอ้ยผู้ใดก็ตามมาแต่ผัวผัวผัว
อาจารย์นะเห็นเห็นคลิปออกยูทูบออก
ผู้ใดเบิ่งข่าวผู้ใดเบิ่งหยัง
ช่วงเนี้ยสวย
TikTok
เสีย
ขึ้นป๋าผัวไปคนถาม คบอยู่หรือว่าแค่
ก็ไม่รู้สินะ
อ่า
เฮ้ย
สถานะตอนนี้เป็นจังไหน
มันมันพูดไม่ได้ ดูดูกันไปก่อนค่ะตอนนี้ยังต้องดูใจนะคะตอบแบบดารา
อ่า
แล้วเบิ่งลูกสองแล้วอีหาผักตับมึง
<laughs> ว่ายลูกสองกูก็ยังแสบอยู่เด้อ
มึงจะมาดูดูใจยังอยู่นี่
ลูกสองฉันก็ยังแสบอยู่นะโอ้
เจ้ เพลงเลิกไปแล้วเพลงสามมีบ่
มี
วิมีเพลงช้าด้วยเหรอ
มีแถมด้วยเหรอเพลงวันนี้
มีค่ะมาปลอบใจคนอกหักแถวนี้
เนี่ย
คลิปนี้
คนอกหักนี่คนข้างล่างหรือว่าคนข้างเทิง
กูนี่ละทางเทิงนี่ละ
เป็นเพลงที่มอบให้ตัวเองใช่ไหมครับ
เอ่อมอบให้คนที่คิดอะไรก็ได้แต่อย่าคิดไปเองนะคะเพลง
เออกับผลงานเพลง
ให้ไอให้ไอวอลจากความเลยบอ
จ๋า
เมื่อนี้ไอก็ดีใจหลายหลายนะครับ ที่ได้มาลองเพลงปะทากับน้องนานุ่นนะครับ เพราะว่าเขากับพ่อกันตอนที่แบบ
จ้า
เกิดวิกฤตการณ์หลาย ๆ อย่างกะ
อ่า
น้องสาวคนนี้กะเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันก็ขอบคุณหลาย ๆ น้องสาว
ขอบคุณค่ะโอ้ย
แล้วก็แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มารับชมเฮานะครับ
แม่นยัง
ไม่จัก
ว้ายให้แต่กูด่ากูไหนกูคืนนาทีไปด่ากูแน่ด่ากูแน่บักควยบักสัตว์บักควยบักชาติว้าว
คนอีหยัง
วันนี้ โอ้ยกูอุตส่าห์คลิปลุกผู้บ่าวกับหลายมื่อนี่กูก็เลยอดปล่อยเพราะได้ซ้ำห้าขวบมึง
คนอีหยังมามาไงคนดาเถ
เออ
คนผู้งามสิมาดาเด็ดจังไหนเนาะ
เออคือวันนี้กูคลิปลุกมึงดูชุดกูใส่สิ
ใหญ่มัน
เรียบร้อยป่ะนี่
ใหญ่มันแหกปากแล้วเบิ่งตามันในสวดว่าสั่น
ขอโทษนะคะพี่ขอหยอกซื้อ
เมียเราฝากดา
เมียฝากดา
เออ
โอ้ยผัวผู้ใดก็มาเบิ่งเอาเองก็เด้อนี่สิกูปล่อยคนทั่วทีมทั่วแดนไรล่ะคนยังสร้างข่อยหลายอยู่เอออ๋อคลิปลุกอยู่ค่ะจือบอนะคะเพลงนี้
อ่า
แสดงว่ามีแต่คนอกหักมันบ่ค่ะด้านหน้าเวที
ขอเสียงคนอกหักหน่อยแล้ว หาเอาไหมครับ หาเอาไหมไม่ต้องเสียใจ
โอ้ยภาษาผัวจะเป็นเงินมัน
ขอบคุณพวงมาลัยจากพี่เฟิร์นด้วยนะคะ
กังนำคลินิก
เช่นกันครับ ขอบคุณกังนำคลินิกนะครับขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยครับ
เท่าไหร่เนี่ยโอ้ยหนึ่งหมื่นบาทผมก็นี่
ห่วยมื้อนี้กูไม่มีค่าโตตัวละ